สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
Official.
เฮ้ยเขียฉันว่าฉันหนาวแล้วว่ะเดี๋ยวฉันว่าฉันจะนอนละ
นอนแล้วอากาศกำลังดีเลยโอ้นอนมานอน
โอ้นี่เรามาโอ้โหเรามาเชียงใหม่นี่โหดูดิบรรยากาศดีมากเลยนะไปไปตั้งแคมป์เลิกตั้งแคมป์เดี๋ยวฉันว่าจะเข้านอนละเฮ้ยแล้วแคมป์เราแม่งก็เล็กเหลือเกินต้องมุดเข้าเนี่ยอะไรนะว่าไง
ใช่ เออแต่ว่า ฉันคิดว่าอากาศกำลังดีเลยตอนเนี้ย ฉันน่าจะอยู่อีกสักหน่อยอ่ะนายนอนก็ได้
ให้ฉันนอนก่อนนะได้เลยงั้นเจอตอนเช้านะเพื่อนงั้นเจอตีห้าตีหกนอนแล้วนะ
เออ ได้เลย เออ
เข้าเต็นท์แล้วนะ
เออ
เออเราเจอกันเฮ้ยเข้าก่อนแล้วกันเออ
เออ
อยากกินข้าวมันไก่เบตง
เอ้ยอะไรอยากกินข้าวมันไก่เลย
เขียวไอ้
เอ้ยเสียงเอ้ย
แกนะแกไอ้คนเจ้าชู้
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เสียงไอ้ไอ้นี่เสียงดังจังเลยคนเขาไอ้นี่
เอ้ย อ่า
เออเสียงอะไรวะเสียงไฟฟ้าช็อต เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพวกพวกนายเป็นใครเนี่ย แล้วแล้วมาทำอะไรเนี่ยซาเบ้
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เคียพวกแกเป็นใครเนี่ยอย่าอย่าเข้ามานะไอ้บ้าอย่า เฮ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันรู้สึกว่าสายฟ้าอยู่รอบตัวเลยเอ้ย ตัวอะไรเนี่ยเคียตื่นแล้ว เคียตื่นแล้ว
อะไรวะเพื่อนเฮ้ยใครอะ
เฮ้ย นี่เคีย แค่กับฉันหน้าตาคล้ายกันเลย
เฮ้ยทำไมทำไมหน้าตานั่นน่ะหน้าเหมือนไฟแดงเลย
ไม่รู้อ่ะอ๋อตื่นกันแล้วเหรอหนุ่มๆไหนไปดูหน่อยสิ เฮ้ยจับพวกเรามาทำไมเนี่ย
ใช่จ้าพวกมาทำไมผมจะผมจะแจ้งตำรวจ
อ๋อ อ๋อขอโทษนะที่ฉันใช้กำลังรุนแรงไปหน่อยพอดีว่าเจ้านายของฉันต้องการพวกเธอสองคนในการทดลองให้เป็น speaker แห่งมนุษยชาติยังไงล่ะ speaker ลำโพงเหรอจับมาทำบ้าอะไรเนี่ย
คืออะไรวะ
มาทดสอบยังไงล่ะเดี๋ยวฉันพยายามตามเจ้านายก่อนละกันนะก็ดูกันดีๆนะเดี๋ยวฉันมาออกประตูแป๊บเฮ้ยแล้วเราเป็นตัวอะไรเนี่ยคิวฮะเราต้องแจ้งตำรวจนะเนี่ย
เออ ไม่ยอม ฉันก็ไม่รู้เราเราเราเหมือนเราเหมือนอ่าลำโพง
เออใช่ตอนนี้เราเป็นลำโพงเราต้องหาทางออกจากนี่ก่อนที่มันจะกลับมาเร็ว
เออ เออทำไม เฮ้ยแล้วเรา
อ่า
เราหาทางออก
โหมีคนตายไม่ว่ามีคนจับโดนจับทดลองเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนายเห็นคนกระดุงกระดูกไหมเนี่ย
เออว่ะหรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เฮ้ยนายช่วยหาอะไรมางัดหน่อยดิฉันว่าขอเป็นพวกก็ได้หรือไม่ก็เป็นแฉลงหรือไม่เป็นที่จอบอะไรก็ได้ที่แบบสามารถงัดออกไปได้อะ
เขาคง เขาคงไม่ทิ้งของแบบนั้นให้คนในคุกหรอกนะ
เออก็จริงนะแล้วไงอะ
ไม่รู้นะว่ะฉันจำได้ว่าดินอ่ะมันจะแบบมีดินอ่อนๆที่เปียกๆอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว นี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
ฉันว่านะ ฉันลองจะคำงัดไปนึงอ๋ออันนี้ดินนี่ขุดไม่ได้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 
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไปนึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ฉันลองเอ้ย
เดี๋ยวแซมมี่เดี๋ยวเขากลับมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยอ่ะเรียบร้อย
อะไร
อ๋อกลับมาแล้ว เฮ้ยไปเร็ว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 
เฮ้ยแซมมี่ <coughs> รีบปีนเข้าไปเลยรีบปีนเข้าไปรีบไป
เฮ้ยโอ้ยฉันฉันมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยไปนึงมันค่อนข้างยากอ่ะนายนายลองไปก่อนดิเร็ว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 
แซมมี่โอเคโอเค
เฮ้ยแกกำลังทำอะไรกันอ่ะ
ว้า
เฮ้ย ใช่แล้วเร็วนี้
สามีจะเป็นมันไม่มีทางออกไม่มีทางต่อ
ฉันว่าต้องต้องขุดต้องขุดนายขึ้นมาขุดเร็ว
ได้ได้ได้ใช่คุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่เพื่อน
เออ เอออ๋อพวกผมมาดูหลังคาแล้วครับ
ใช่ครับใช่มันมีมันมี
เออ หลังคาเป็นอะไรฉันไม่เชื่อแย่แล้วต้องไปจับผู้คุม
รัวครับ
เฮ้ยแย่เร็วเร็วเร็ววันนี้
สามีสามีเรามาเร็วมาเร็วสามีมาทางนี้ทางนี้
เออไปหนึ่งนายนาย
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งฉันกำลังอันนี้อยู่ต้นทางอยู่มันมันมันกลับไปแล้วเอ้ยฉันกำลังขึ้นไป
ฉันไม่ก็ว่าจะเคลียร์ทางแล้วเคลียร์เร็ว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 
มัน มันมันไปตาม มันไปตามกำลังเสริมไปแล้วเพื่อนโอ้ยโอ้ยฉันร่วงมันตามกำลังเสริมไปแล้วโอเคชึบโอเคขึ้นมาแล้วไป
เออฉันมันจะ โอเคไหม
ไปหาทางเร็วโอ้ยทำให้ทางมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ทำไมรู้สึกมันไม่กล้าไม่น่าขุดเลยวะ
โอ้ย เออคุณไปเพื่อนเฮ้ยมันเหมือนอะไรอ่ะห้องวิจัยเหรอ
เฮ้ย อะไรอะเหมือนสำนักงานอะไรสักอย่างเลย
ลงไหมเร็วชึบโอเค
ลงมาดิ
โอ้ใช่ด้วยชอบมันคือสำนักงานจริงด้วย
โอ้โห
มันน่าจะเป็นสำนักงานของไอ้พวกตัวประหลาดที่ชาทำให้เราหัวกลายเป็นอ่าลำโพงอ่ะ
เออเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวฉันจะแจ้งกรม
อุตุอุตุ
เอ่อ
นั่นแหละสักอย่างนึงอ่ะ
นอน สักอย่างอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ไม่มีคนอยู่เลยเว้ยห้องนี้เออถือว่าดีอยู่
อุ้ยนี่ เดี๋ยวมันใส่ใส่รหัสเลยนั่นทางออกหรือเปล่า
เออใช่ว่าใช่ทางออกแต่ว่าต้องมีประตูลับอะไรแถวนี้แน่เลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ไม่ได้
ไม่ได้หรองั้นตัวเลขมันอยู่ไหนวะเนี่ยตัวเลข
ไม่ได้ เออเราเราเราต้องหายังไงวะ
กล่องพัสดุไม่มีเอ้ยเอ้ยมันมีลิ้นชักเปิดได้ในความสังเกตเอ้ยนี่
อะไร
มีหนังสืออยู่การที่จะไปหาหัวหน้าจะต้องติดต่อรองหัวหน้าก่อนแต่ฉันเพิ่งได้สังเกตเวลาที่รองหัวหน้าจะไปเขามักจะก้มไปใต้ลิ้นชักฝั่งขวาข้างใต้เขาเก็บอะไรไว้นะฝั่งขวาเหรอรองหัวหน้า
โต๊ะรองหัวหน้ารองนี่หรือเปล่านี่ไงโต๊ะรองหัวหน้า
อ๋อไหนอ่ารองหัวหน้าจริงด้วยใต้โต๊ะฝั่งขวาเหรอ
ลิ้นชัก ลิ้นชักฝั่งขวา
อันซ้ายหรือขวาที่นายอยู่เนี่ย
ทำไมเดินช้าจังอ่ะ
อ่าอันนี้ปะ
อันนี้วะไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่
ใต้ลิ้นชัก
ถ้าลิ้นชัก
ใต้ลิ้นหรือว่า เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง มีอะไรด้วยอ่ะไหนโอ้ย
เดี๋ยวกุญแจเดี๋ยวกุญแจ
กุญแจโอ้มันเป็นดินลมดินลับเหรอเนี่ย เราต้องเอากุญแจไปไขอะไรอ่ะ
ใช่อ๋อ กุญแจต้องไม่ขายห้องหัวหน้าเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวห้องนี้ห้อง
นั่นมันอันนั้นห้องมาฝั่งอีกฝั่งของที่ห้องขังห้องขัง
ห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้เออน่าจะฝั่งนี้ปะ
ลองดู
อ่ะฝั่งนี้
เฮ้ยจริงด้วย
มีอะไรเอกสารเหรอนี่หนังสือนี่เขียนอะไรไว้เนี่ย
ไม่น่าไปเขียนอะไรนะ
ไม่น่าเขียนอะไรไว้
มีอะไรไหมมีอะไรเก็บไว้ไหม
อ๋อมีกุญแจ
กุญแจอะไร
กุญแจ
นี่นี่เปล่า
กุญแจห้องนี้อ่ะห้องนอน หนึ่งเจ็ดสี่ห้าเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรเฮ้ยไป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 
เออมันอยู่ห้องห้องรองหัวหน้าไปจับมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วไปเร็วไปเร็วหนึ่งเจ็ดสี่ห้าอ่ะไปแล้ว
เออ ทางออกทางออกเพื่อนแต่เราไม่มีแต่ไม่
สวย
แย่แล้วมันเข้าไปแล้วรหัสคืออะไรไปตามหัวหน้ามา
เราไม่มี
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ทางออกไปทางออกไปไม่ได้มีอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันเหมือนไม่น่าไป
เดี๋ยวนายนายจำรูปภาพไว้จำรูปภาพไว้ทั้งหมดเลยนะไปนึงขอจำวันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค
โอเค
ไปอ่าไปนึงขออีกรอบอ๋อเราเราต้องดูแท่งที่มันเป็นไฟแน่เลยนายนายเห็นไฟปะ
เดี๋ยวมีเร็วเร็วเร็วเพื่อน เออเห็นอยู่เพื่อน
เออฉันว่าน่าจะมีอะไรตรงไฟแน่เลยอ่ะนายจำไว้นะฉันจำได้ตรงนี้ตรงนี้มีหนึ่งจุดอ่าช่วงระหว่างตรงเนี้ยมันจะมีไฟเนี่ยตรงเนี้ยแถวไหนวะ
โอเคจำอยู่เพื่อน วะ
เรามองขับเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันกดอะไรอ่ะ
อะไรฮะไม่รู้ไม่รู้มันคือตำแหน่งเดียวกับไอ้ไอ้ไฟนั่นเลย
มันมีทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้ไปหนึ่งทีมาดูกัน
สี่สี่สี่มีทั้งหมดสี่
เสียงใช่ปะอ่ามีอ๋อเรากดตรงนี้ไปแล้วอันนี้เรากดตรงนี้ไปแล้วต่อไปอันอันนี้ก็คือซ้ายบนซ้ายบนน่าจะเป็นอันนี้ปะไม่ใช่แฮะอันไหนวะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ นี่นี่
ตรงไหนวะ
นี่บนนี้บนนี้นี่อันนี้อันนี้บนสุดเลยแหละฮะ
อ๋อโอเคกดแล้วกดแล้วสองอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเช็คกับด่วน
โอเค แล้วก็ ดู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 
อ่าอ๋อตรงไปตรงกลางตรงกลางตรงบนนี้ อ่ะกดแล้ว
ตรงไหนอีกตรงไหนอีกอันหนึ่งเรือนท้ายอันท้าย
อันนี้หรออันนี้เออมันจะเป็นลักษณะเป็นเป็นดินอะเป็นดินเป็นดินที่
อ๋อนี่ฝั่งประตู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 ฝั่งนี้นี่นี่
ใช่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 หาคำอยู่เนี่ย
ชชานอมุมนี้เฮ้ย
นี่นี่นี่ได้แล้วสี่แล้วไปดูประตูเปิดยัง
ไหนว่าประตูยังไม่เปิดเลยประตูตรงไหน
ตูเหรอไม่ใช่ประตูนี้ต้องเปิดเหรอเนี่ยเออประตูตรงนี้ไม่เปิดอ่ะ
ทางนี้เปิดทางนี้เปิด
ไม่เปิดแล้วเหรอไปไปไป
ไปอะไร
เนามีคนตายเต็มเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ปิดเลย
โอ้ยนายอุ่นแล้วออกไงอ่ะ
ไม่ไม่เป็นทางออกข้างหน้ามั้งน่าจะเป็นทางออกข้างนอก
กระดูกคนขออนุญาตนะครับมีอะไร
ว้าเข้ามาได้
อ๋อไปอยู่ห้องนี้
เฮ้ย
แต่มี่ฉันว่าอาจจะต้องน่าฉันว่าไอ้พวกกระดูกนี่มันเหมือนมองอะไรที่อย่างเลยนะลองสังเกตดู
เออก็จริงนะมันมองอะไรบางอย่างอ่ะมันมองฝั่งนี้เหรอลงล่างเอ้ยนี่ไงกดแล้ว
เฮ้ยโอเคมีมีสิ่งกระดูก
ตัวนี้มองอะไรตัวนี้มองอะไรอ่ะตัวนี้มันมองฝั่งไหนอ่ะ
ข้างในหรือเปล่าข้างในรอคนข้างในดู
อ่ากดแล้ว
เฮ้ย
อันนี้มองอันนี้มองข้างล่างกดแล้วสามอันท้าย ห้ากดแล้วสี่อ่าน่าจะเรียบร้อย
อ๋อพวกแกไขปริศนาได้ยังไงกันเนี่ย
เออเออเร็วเร็วสามีสามี
เฮ้ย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 
เอ้า
แย่แล้ว
สามี
แกไม่รอดแน่บักหำเอ้ย
เออบอกว่าเราไปนะเว้ย
ปล่อยผู้ชายออกไป ปล่อยผู้ชาย
เอาล่ะเอาล่ะถึงเวลาพวกนายต้องไปทดสอบแล้ว
ทดสอบอะไรวะฮะ
อะไรวะ
ตามมาไม่ต้องพูด
โอ้ยคอมพวกมันนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเขาบินบินบินอุ้ยฉัน
อะไรอะ
อยากเล่นคอม
ทางไหนอะ
ตามมานี่โดดไป
ทางนี้ปะ
แล้วทำไมต้องโดดอะ
ใช่
นี่คือการทดสอบเอางี้
ทำไมไม่ไปทางนี้อ๋อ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 
พวกแกสามารถทำตามทดสอบทั้งหมดได้เดี๋ยวฉันจะปล่อยพวกแกไป
จริงไหม
ไม่เชื่อหรอก
เก่ง ห้ามตายก็พอ
พวกไอ้พวกตัวร้ายพูดอย่างนี้ทุกคน
เออพูดทุกตัวแหละนะเออพูดหนังไอ้พวกเนี่ย
เออ
แพ้อะไร
เออไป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 
โอ้ย <coughs> ไม่มีอะไรครับ
ชึบ เออโอเคเราจะเป็นเราจะเป็นลำโพงที่แข็งแกร่งสุดเหรอเพื่อน
ได้เลยเราจะเป็นอ่าเป็นคนดีกว่าเชื่อฉันฉันไม่อยาก
เออชึบโอ้ย
โอ้ตายพี่ตายแน่เขาตายแล้วครับ
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยแช่งกูไปเนี่ย
<laughs> ตายเลย
เขาเขาเขาตายแล้วครับ
อ๋อเขาไม่ตายกันง่ายๆหรอกเดี๋ยวฉันช่วยเองมานี่ไอ้หนู
เฮ้ยเอ้ยเอาโยนมาเลยเหรอคุยเขาคุยนายมาเลยนะมาเร็ว
โอ้
ไปชึบ
ชุบ
ชึบ
รีบๆไป
ชุบอุ้ย
อ่าแล้วตรงนี้ทำอะไรเหรอครับ
อ่าลองใช้หัวสมองที่พวกนายมีดูดิ
โอ้ยไม่มีเลยประเด็นคือกูไม่มีกูไม่มีกูไม่
มันมีน้ำหลายถังเลยเพื่อนแล้วก็มีทีนทีฉันรู้แล้ว
โอ้ยอะไรได้รู้อะไรวะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเนี่ยนายเห็นไหมน่ะ
เราจะขึ้นยังไงเพื่อนมาสูงขนาดนี้เราตายแน่เพื่อน
เรามีระเบิดในการส่งตัวเราขึ้นไปแล้วมันมีทางอยู่ถูกต้องไหมครับ
ไม่บอก
โอ้โหขอบคุณนะ
เอ้ยมาลองดูหน่อยแล้วกันเฮ้ยอ่ะลองดู
โอเค
วางนี่ตรงกลางวางน้ำรอบๆต้องวาง infinity ไหม
ฉันว่าต้องฟัง infinity นะ
โอเค
แล้วก็มันมีระเบิดใช่ไหมฉันคิดว่าแรงดันของระเบิดจะผลักเราขึ้นไปข้างบนได้แต่ว่าเราเราอาจจะเสี่ยงที่ว่าตัวเราอาจจะระเบิดด้วยนายวางระเบิดล้อมรอบนี่เลย
อ่าชึบ อ่า อ่า นี่เหรอ
ใช่ปุ๊บปุ๊บ
อ่า
โอเค
อ่า
แล้วก็วาง redstone ล้อมตรงนี้
นี่เหรอหรือเป็นตรงนี้หรือตรงทีที
ล้อมล้อมล้อมรอบไม่ใช่ไม่ใช่ตรงที
เร็วเร็ว
เอ็น ที อ้ากระโดด
เออเออวางนี่อ่ะแล้วก็วางล้อมรอบอ่า
ปุ๊บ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 
นายมีสตูเหลือไหมของฉันจะหมดแล้วอ่ะอ่ะ
มีอยู่มีอยู่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็วางโอเคนะแต่มี่นายวางปุ่มแล้วนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง
ปุ่ม สู่ความระวังอันไกลพ้น
ขอให้โชคดีกับเพื่อนไว้เจอกัน
แล้วแล้วเนี่ย
อันนั้นน่าจะไว้รับแรงกระแทกนะการตายอ่ะ
โอเค พอแล้ว
โอเคไว้เจอกันเพื่อน
ฐาน
สสร้างเอว
ไปเลย ปึ๊บ โอ้พอดีเลยเคีย
งั้นผมขอผมขอเทียนทีอีกแปดลูกได้ไหมครับ
ได้เอาไป
เอ๊ะ
เฮ้ยเคียนายเอานี่ไปฉันโยนไปให้แล้วฟางข้างบนหัว
ไหน
นั่นน่ะโยนไปแล้วน่ะ
เฮ้ยโอเคเพื่อนฉันกำลังจะไปหานายสู่ความเบอร์วางอันกริบ
ไปด้วยทำไมอ่ะ
ไม่เอา
เคลียร์เร็ว
แล้วจังหวะนี้จะจะจังหวะนี้แซมมี่เต็มทีแล้วโอ้
เอ้าเอานายขึ้นมาพอดีเลยเหรอ โซอาแล้วตัวอะไรเนี่ยนี่มันคือใครอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
น่านั่นแหละคือหุ่นต้นแบบของเอ่อ
มันคือ
Titan SpeakerMan ตัวใหญ่นะก็ถ้าสู้ได้ก็พวกนายก็เก่งกว่าแค่นั้นเอง
อ่าเขาว่างั้นอ่ะอันนี้คือประตูอะไรอ่ะเป็นประตูอะไรเนี่ย
ดูที่อุปกรณ์ที่ นี่น่าจะเป็นประตูของฝั่งผู้คุมน่าจะมา
อ๋อของผู้คุมแน่เลยแต่นี่มีปืนเพื่อน
โอ้แล้วปืนให้ ให้พวกกูแค่นี้แล้วไม่มีกระสุนให้กูชนะยังไงวะ
เออ
เอาเหรอไม่ต้องใช้หรอก
โอ้เล่นยังไงเนี่ยไม่ต้องใช้เนี่ยเคียร์ตอนไหน
นายนายอยู่ไหนวะ
เอาเคียร์
ฉันอยู่ข้างล่างเพื่อน
เอา เอานายจะล่วงขึ้นมาเออเอานายหายแล้ว
นายไหนเนี่ย
แล้วว่าเชื่อว่ามันเป็นกติกาได้เลยเขาบอกว่าน่าจะมาแบบเขาน่าจะให้เรายิงกันเองอ่ะ
โอ้ยแล้วจะยิงทำไมวะ
ไม่รู้ช่างมันอ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นปืนล่องหนวะ
โอ้ปืนล่องหน
ว้าว
ใช่ถือปืนแล้วล่องหนได้เลยนายพอจะยิงไอ้ไอ้หมอนั่นยัง
สามีแต่ถ้าคิดจะคอมเมกเซนแล้วปืนแค่นี้ไม่สามารถชนะไอ้ตัวใหญ่นั้นได้แน่เลยว่ะ
แล้วเอาไงอ่ะ
ลองดูก่อนไหม
ลองไหม
หรือหรือจริงๆแล้วเราอาจจะต้องยิงไอ้ตัวไอ้ตัวที่โอ้ยโดนกูเลยกูเพื่อนโอ้ยโอ้ย
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมยิงมันไม่โดนว่าไงนายว่าไง
หรือจริงๆแล้วเราอาจต้องยิงไอ้ตัวที่มันคุมเราก็ได้นะ
โอ้เป็นไปได้ก็ต้องรอมาเดี๋ยวนายไปร้องขอความช่วยเหลือหน่อยลูก
นี่นะ นี่อาจจะเป็นทางออกช่วยด้วยครับกระสุนหมดครับช่วยด้วย
อะไรปัญหาอะไรไปตายซะ
อ่าพอดีว่าพวกผมมีอ่าเรื่องที่ต้องคุยครับ
แล้วพวกนายอยู่ไหนเนี่ย
อ่าพอดีว่าผมจะตายสักแก่เคสหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
ยิงกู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 
เอ๊ะเอ๊ะ ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ขอโทษ
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ไอ้ตายอ่า
ตาย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงอะไรทำไมนายอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเพื่อนฉันมองไม่เห็นนาย
อ่านี่เปิดประตูเปิดประตูไหมเปิดประตูไหม
โอเคไปไปไป
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไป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 ของทิ้งทิ้งของกลางก่อนโอเคไปเลยเพื่อนไปเลย
ไปเร็ว